น้ำตกหมูค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้า ผงชูรส ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยหอม พริกซอย หอมซอย ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักชีฝรั่ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟ